สำนักงานสาธารณาสุขจังหวัดต่าจัดเวทีพัฒนาระบบและแผนพัฒนานโยบายสาธารณาสุขเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมในพื้นที่จังหวัดป่าเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยและประจำประเทศเมียนมาเข้าพบผู้ว่า,วา,วาวราชการจังหวัดปากเพื่อศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษต่า คณะผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดเทศบาลนครแม่สอดศึกษาดูงานด้านพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยนาเลสวนและโรงเรียนวัดเขาน้อยจังหวัดพิศนุโลกสวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะเชิญรับชมข่าวค่ะ คณะผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดศึกษาดูงานด้านพลังงานทดแทนมาหาวิทยาลัยนาเลสวนและโรงเรียนวัดเขาน้อยจังหวัดพิษณุโลกค่ะด็เตอรเทิดเกียรติชินสาร,รนานนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ในายพิลมทองคุ้ม ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดนำคณะผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดและคณะครูเดินทางไปศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาการบริหารจัดการการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิน่นโดยมีกำหนดการดูงานด้านพลังงานทดแทนที่มหาวิทยาลัยนเลศวร และโรงเรียนวัดเขาน้อยสังกัดสำนักงานเขตการศึกษาพิษณุโลกซึ่งเป็นต้นแบบโรงเรียนที่จัดการศึกษาด้านพลังงานทดแทนเพื่อนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาดูงานในครั้งนี้ ไปประยุกต์ใช้กับองค์ความรู้และการปรับแผนหลักสูตรให้กับนักเรียนในสังกัดและเพื่อพิจารณาคุณสมบัติเบื้องต้นที่จะเข้าร่วมโครงการดังกล่าวและเตรียมความพร้อมตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มความรู้ของรัฐบาลให้แก่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลต่อไป โยธาธิการและผังเมืองจัดโฟกัสกลุ่มระดมความคิดเห็นคนในพื้นที่ก่อนวางพังและจัดทําพังเมืองรวมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยจัดประชุมกลุ่มย่อยโฟกัสกลุ่มพังเมืองรวมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากอำเภอพบพระอำเภอแม่ระมาดอำเภอแม่สอดจงังหวัดตาก เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียในพื้นที่ก่อนจะดําเนินการวางและการจัดทําผังเมืองรวมเขตเศรษฐกิจพิเศษตากนายมนทนสุดประเสริฐอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวว่าตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษใน10จังหวัดนำร่องโดยจังหวัดตากมีวิสัยทัศน์ในการวางผังเมืองรวมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากให้เป็นประตูเชื่อมโยงสู่ประเทศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตลอดจนเป็นเมืองนิเวศท,ที่รักษาสภาพแวดล้อมลดการใช้พลังงานทั้งนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองในฐานะผู้ช่วยเลขานุก,การคณะอนุกรรมการด้านการจัดหาที่ดินและบริหารจัดการซึ่งมีผลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานได้รับมอบหมายให้ดำเนินการออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะเขตเศรษฐกิจพิเศษ จัดเตรียมพื้นที่ภาครัฐเพื่อใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ การยกร่างกฎหมายด้านที่ดินและอาคารในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษโดยได้จัดทําการประชุมรับฟังความคิดเห็นด้านการใช้ประโยชน์ที่ดินและอาคารในเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและดำเนินการวางและจัดทําผังเมืองรวมเขตเศรษฐกิจพิเศษล่าสุดกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ดำเนินการวางและจัดทําผังร่างผังเมืองรวมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก พร้อมข้อกำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงเห็นควรในการจัดประชุมกลุ่มย่อยโฟกัสกรุ๊ปพังเมืองรวมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากเป็นรายอำเภอรประกอบด้วยอำเภอพบพระอำเภอแม่ระมาดและอำเภอแม่สอด เพื่อให้เกิดแนวทางชี้นำการพัฒนาพื้นที่ที่เหมาะสมและเป็นการสร้างความเข้าใจต่อแนวทางในการวางผังลดความขัดแย้งและเพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นจากผู้แทนประชาชนรายตำบลก่อนที่จะดำเนินการวางพังเมืองรวมเขตเศรษฐกิจพิเศษตากให้มีการเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ให้มากที่สุดเป็นไปตามแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษของรัฐบาลให้มีความสมบูรณ์ต่อไป สำหรับผู้เข้าร่วมประชุมคือคณะทำงาน ขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากระดับตำบลทั้ง14ตำบล3อำเภอโดยเทศบาลนครแม่สอดดอเอรเทอดเกียรติชินสนารนันนายกเทศมนตรีนครแม่สอดในฐานะประธานคณะทำงานระดับตำบลได้มอบหมายให้ในายบรรเจิดลาวันรัตนากุลนายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีผู้อำนวยการกองช่างผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยโดยได้ แสดงความคิดเห็นในส่วนของการสนับสนุนให้โยธาธิการและผังเมืองเร่งแก้ไขผังเมืองรวมวแม่สอดจากพื้นที่สีเขียวให้เป็นพื้นที่ที่สามารถใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตากตามนโยบายของรัฐบาลและเพื่อแก้ไขปัญหาราคาที่ดินแพงในพื้นที่อำเภอแม่สอด เอกอัคราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยและประจำประเทศเมียนมาเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดตากเพื่อศึกษาข้อมูลเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะที่ห้องประชุมชั้น4อาคารเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากนายสมชัยหัตยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากมอบหมายให้นายสุธาสายวานิช์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากต้อนรับมิสเตอร์พอลโรบินลีอาร์ด เอกอัครราชทูตออสเตรเลีย er ประจำประเทศไทยและมิสเตอร์นิโคลัสคอปเพลเอกอัครราชทูตออสเตรเลีย er ประจำประเทศเมียนมาพร้อมคณะ ซึ่งภารกิจครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในการลงพื้นที่โดยมีภารกิจหลักเพื่อเยี่ยมชมศูนย์อพยพซึ่งออสเตรเลียให้การสนับสนุนและเพื่อพบปะกับกลุ่มอาสาสมัครออสเตรเลียที่ประจำอยู่ในอำเภอแม่สอดโดยอันดับแรกได้เดินทางมาถึงอำเภอแม่สอดและได้เข้าพบข้าราชการผู้ใหญ่ในพื้นที่และผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆในพื้นที่จังหวัดตากซึ่งได้มีโอกาสเข้าพบ เพื่อศึกษาข้อมูลของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากโดยมีนายสุธาสายวานิช์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้การต้อนรับและเป็นผู้ให้ข้อมูลดังกล่าวสาธารณสุขจังหวัดตากจัดเวทีพัฒนาระบบและแผนพัฒนานโยบายสาธารณสุขเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ ที่ห้องประชุมโพธิวิชาลัยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายสุพจน์กาวินำรักษาการแทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากเป็นประธานเปิดเวทีพัฒนาระบบและแผนพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพและมีส่วนร่วมโดยมีเครือข่ายพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมจากทุกอำเภอของจังหวัดตากที่มาจากภาคประชาชนภาคสังคมภาครัฐและท้องถิ่น จำนวน135คนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายการพัฒนานโยบายสาธารณสุขเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมในระดับอำเภอและจังหวัดเพื่อการพัฒนากลไกลขับเคลื่อนนโยบายสาธารณสุขภาพแบบมีส่วนร่วมระดับจังหวัดเพื่อพัฒนาประเด็นนโยบายสาธารณะระดับจังหวัดและเพื่อพัฒนาแผนงานโครงการสมัชชาสุขภาพจังหวัดตากในปี2559 สืบเนื่องจากที่มีโครงการพัฒนาเส้นทางสายแม่สอดเมียวด,ดีกอะกะเล็กมอลแมงเชื่อมต่อ EWAC แผนที่โครงการเชื่อมต่อถนนสายเวียดนามสู่เมียนมาโดยมีแม่สอดเป็นทางผ่านสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเปรียบเสมือนพายุลูกใหญ่ที่กำลังพัดมาสู่พื้นที่จังหวัดตา ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมจึงเป็นความท้าทายของคนในพื้นที่จังหวัดตากในการรับมือและการอยู่ร่วมกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างเท่าทันและเหมาะสมและมีสุขภาวะที่ยั่งยืนอย่างไรดังนั้นเพื่อให้มีการพัฒนานโยบายสาธารณะด้านสุขภาพอย่างเป็นระบบและการขยายจากระดับตำบลอำเภอขึ้นมาสู่นโยบายสาธารณะระดับจังหวัด ทางกลุ่มประชาคมแม่สอดจึงได้จัดทําโครงการทบทวนสถานการณ์ปัญหาสุขภาพและเชื่อมโยงเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดต,ตาเพื่อให้มีการพัฒนากลไกการทํางานการพัฒนาศักยภาพกลุ่มเครือข่ายสมัชชาสุขภาพรวมถึงการหารือถึงประเด็นที่จะขับเคลื่อนร่วมกันต่อไป เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่อำเภอพบพระค่คะวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แก้ไขปัญหาการรับซื้อราคาผลผลิตหน้าโรงงานให้สูงขึ้นหลังจากพบปัญหาแรงงานการเก็บเกี่ยวค่ะ นางเพนพันธ์เกิดสิริอายุ50ปีราษฎรตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากประกอบอาชีพเกษตรกรปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวน30ไร่โดยมีค่าใช้จ่ายในการลงทุนรวมต้นทุนกว่า100,000บาทปีนี้มีผลผลิตที่กำลังเก็บเกี่ยวประมาณ30ตันและขายในราคาที่ต้องส่งถึงโกดังในพื้นที่อำเภอพบพระในราคากิโลกร,รัมละ5บาท60สตางตกตันละ5,600บาท ขายข้าวโพด30ตันก็จะได้เงินจำนวนกว่า168,000บาทเหลือกำไรจากการปลูกเพียง68,000บาทเท่านั้นและในปีนี้ต้องมีการนำเครื่องจักรเข้ามาเก็บเกี่ยวผลผลิตแทนแรงงานคนเพราะแรงงานคนหาย,ายากขึ้นและแพงขึ้นแต่ผลผลิตต้องเก็บเกี่ยวจึงจำเป็นต้องใช้เครื่องจักรในการเก็บเกี่ยวและหากราคาผลผลิตที่ราคารับซื้อได้ดีกว่านี้ก็จะทำให้มีกำไรมากยิ่งขึ้น เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดจึงอยากบอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหารับซื้อข้าวโพดให้มากขึ้นกว่านี้เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดต่อไปทุนไปประมาณแสนแสนกว่าบาทได้เก็บเกี่ยวได้แสนกว่าบาทมันไม่พอประมาณคิดว่าขาดทุนลงทุนไปเนนะเาะข้าวโพดราคาไม่ค่อยดีเก็บเกี่ยวขายกิโลกรัมละห้าบาท หกสิบสตางค์ห้าบาทหกสิบรับชมภารก,กิจเพื่อประชาชนของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสันตไปปรับปรุงเมืองให้ประทองและงามวิไลบานอาคานพน้งน้ำไฟเรื่องรุ่งเรนับนาเทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายบุญวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอาณาไม่พร้อมไปทุกราเพื่อนคพรมวิวัฒนาเป็นปัญตาชนไหลใครเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิธีประเพณีประชาธิปไตยเพื่อฝึกฝนคนและเมืองให้จำทั้งใจ้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ ผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับการปกครองท้องถิ่นนำทานินส่งสันทั่วไปเขศตสบานก็คือเรานี่เองสำคัญเขตสบานนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยรวมมือ ช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไปปรบปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารคนทางน้ำไปเรื่องรุ่งกลนังนาเทศาบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายบนวายยายบ้านเทศาบาลต้องรับแจ้งมา นาไม่พร้อมไปทุกราเพื่อนครมีวิวัฒนาเป็นคนตาชนไลกลไกลเทสบานคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิธีประเพณีประชาธิปไตยเพื่อฝึกฝนคนละเมืองให้จำฝังใจโดยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องคิ่นนำพานินสุขสันต์ทั่วไปเทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลน,นี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยรวมมือ หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะท่านสามารถรับชมการรายงานข่าวได้ในช่วงต่อไปตั้งแต่เวลา8นาฬิกา12นาฬิกา15นาฬิกา18นาฬิกาและ21นาฬิกาค่ะและสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะดิฉันการศิรีวิมุตายนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ